ตอบเองไม่ได้นะว่าทำไม แต่พอเราทำแล้วเรามีความสุขกับสิ่งนั้น แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าวันนี้ที่ครูทำงานด้านนวดอ่ะ สิ่งแรกที่ทำมันคือครูรักในการนวด ครูรักในการเผยแพร่ให้ให้มรดกโลกที่เป็นนวดไทยเนี่ยสู่สากล
ในรายการ Super Hundred อัจฉริยะเกินร้อย
แค่เรานวดบางอย่างมันอาจจะหายจากการเจ็บป่วยได้ โดยใช้มือสัมผัส ใช้มือกด ใช้มือยืดเนี่ยครับ ออกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แถม ถ้าวันนี้เขาถามว่านวดไทยคืออะไร นวดไทยคือนวดมรดกของคนไทยที่ไม่ใช้น้ำมัน เป็นการกดจุดและการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ช่วยส่งเสริมให้เกิดการผ่อนคลาย และก็ต่อยอดในการทำให้เกิดการแก้อาการได้บางส่วน
เมื่อยขึ้นมาเลยฮะ
โอ้ยจริงๆร้าวขึ้นมาเลย
สวัสดีครับ ผมครูเดชนะครับ เป็น วิทยากรของสมาพันธ์โลกนวดไทยและสปา หรือ เปิดร้านอยู่ที่จังหวัดกระบี่ในตัวเมืองกระบี่ครับ
โอ้โห
เริ่มแรกก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะเป็นหมอเส้น แล้วก็ข้อเดินสายในในหมู่บ้าน ก็จะรู้จักดีในในสายของหมอเส้น และเราก็ต่อต่อสะพานต่อสายมาจาก พ่อเฒ่า การนวดตามหลักสรีรวิทยาหรือคัมภีร์เส้นสาย ตามศาสตร์โบราณ การเดินทางของเราอะตั้งแต่ยุคแรกๆ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในสายของศึกษาศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์การกีฬา เน้นการเรื่อง anatomy หรือว่า physiology ก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ แต่มันมีจุดเปลี่ยนอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าคือสรีรวิทยาในในเชิงของนวดผ่อนคลาย แต่คำว่าผ่อนคลายมันไม่ตอบโจทย์ พอไม่ตอบโจทย์เราต้องหาสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ เราต้องทำให้ได้ นั่นคือเป็นที่มาและจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการนวดในเชิงของ เอ่อแก้อาการ มันเหมือนว่าเราเราทำและเรามีความสุข ตลอดระยะเวลาครูทำมาครูก็ตอบอยู่ไม่ได้นะว่าทำไม แต่พอเราทำแล้วเรามีความสุขกับสิ่งนั้น แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าวันนี้ที่ครูทำงานด้านนวดอ่ะ สิ่งแรกที่ทำมันคือครูรักในการนวด ครูรักในการเผยแพร่ให้ให้มรดกโลกที่เป็นนวดไทยเนี่ยสู่สากล
ขายกไปได้ขนาดนั้นน่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีคัรับผมครูเดช
บ
ธวัชพงศ์บุญชินนะครับเป็นวิทยากรของสมาพันธ์โลกนวดไทยและสปาปัจจุบันก็เปิดร้านนวดที่จังหวัดกระบี่ครับผมเป็น
ค่ะ อืม
อี แอล เอ็ม Energy Line ครับผม
อื
E อะไรนะคะ
ม
อี แอล เอ็ม Energy Line ครับผม E ย่อมาจาก Energy Line มาจากคำว่า Line Meridian M มาจากว่ามัสศาสตร์ก็เป็นเส้นพลังชีวิตครับผม
โอ
อ๋อ มีที่มาที่ไป
้
ครับ
โอ้ย
ครับ
อยาก จะโดนงัดเหลือเกินนะคะ
จุดเริ่มต้นของการมาเป็นหมอนวดคือยังไงฮะ ครู
สิ่งแรกคือพ่อเฒ่าเป็นหมอเส้นหมอกระดูกที่บ้านพ่อเฒ่าคอยดูแลคนที่เขาไม่สบายทางร่างกายเช่นปวดเมื่อยข้อเท้าแพลงหรือเอ็นมีปัญหาเนี่ยแล้วก็เห็นแต่เด็กๆว่าสิ่งเหล่านี้เห็นเขาทำแล้วเขาหายแล้วเขามีความสุข
อืม อืม อืม
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนว่าเราสืบเนื่องมามาอยู่ในในความรู้สึกของเราตั้งแต่เด็กๆ
แล้วทำมา กี่ปีแล้วฮะ
เริ่มนวดจริงๆก็คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองชั่วโมงละสามสิบบาท
โอ้โห
ครับ
เหมือนเราหาจ็อบเรียนหนังสืออะไรเงี้ยครับผม
อ่า
นานแล้วครับ
การจะมาเป็นครูนวดน่ะมันต้องผ่านบททดสอบอะไรบ้างฮะถึงจะได้คำว่าครู
เราต้องเป็นผู้รู้ที่จริงๆและเป็นผู้ให้ที่จริงๆ
ครับ
เป็นผู้ให้จริงให้คือให้ไม่ได้ให้เพราะแอบแฝงวันนี้วันนี้ครูมาไม่ได้มาสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองแต่ครูมาเพื่อวงการนวดไทยที่เป็นมรดกโลกอย่างแท้จริง
ขอขอปรบมือให้ก่อนเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะเขาเป็นคนชอบนวดไทย
ครับ
เพราะว่า
มาก
พวกพี่ๆถ้าสังเกตดูตอนนี้มันมีแต่สิ่งนวดไทยที่เป็นลบ
อืม
ครูสอนยุโรปทุกๆปีต้องไปยุโรปทีเนี้ยเราอยากอยากยกระดับคำว่านวดไทยให้สู่ระดับสากล
ฮะ
โอ
ครั้บ
แล้วก็ปรับคนที่ด้อยโอกาสให้มีที่ยืนของสังคมให้มีรายได้เหมือนคนคนอื่นเขา
ครับ
ครูอยากรู้ว่าครูเดช ครูเดชทำยังไงถึงเป็นที่ยอมรับที่เดินทางสอนทั่วโลกเนี่ยทำไมเขาถึงเลือกครูเดชเขารู้จักครูเดชได้ไงคะ
เริ่มเริ่มเริ่มแรกก็คือว่าตอนโควิด
อ๋อเหรอ
ตอนโควิดแล้วทีเนี้ยร้านนวดโดนปิดหมดของพวกผมก็ไม่ต้องพูดถึงโดนปิดหมดทีนี้ทางคุณนารี อ่าที่เป็นนายกของธุรกิจสปาทุกวันนี้ครับผมคุณนารีท่านมาบอกผมว่านั้นเราสอนในแพทย์อาสาไหม
อืม
อืม
อ่าเริ่มแรกก็เราสอนออนไลน์ในแพทย์อาสาก่อน
อ๋อ
เสร็จจากแพทย์อาสาทีนี้ก็ทางสมาคมอเมริกาเขาเห็น ก็เลยดึงตัวสอนออนไลน์ในของอเมริกา
อ่
อืม
พออเมริกาเห็นแล้วก็พี่ตุ๊กทางสมาพันธ์โลกก็เขาก็เห็นก็ดึงเข้าในสมาพันธ์โลกเป็นวิทยากรก็เป็นสืบเนื่องมาแต่สิ่งแรกที่ที่มีโอกาสก็คือโควิดเนี่ยครับที่เรา
า อ่า
ทำอะไรไม่ได้นะครับผม
กลายเป็นโอกาส
ก็แทนที่ว่าเราทำอะไรไม่ได้แต่เรามีความรู้เราก็เอาความรู้ว่าไปแจกจ่ายผ่านโลกออนไลน์
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ตั้งเป้าหมายยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการนวดไว้บ้างคะ
ใช่ ก็คืออยากยกระดับมาตรฐานของการนวดไทยสู่สู่ระดับสากล
อืม
เดี๋ยว
ที่ที่จับต้องได้จริงๆที่ที่วางรากฐานแบบว่าไม่ใช่ครูพักรักจำแต่ให้มีมาตรฐานว่าเออการนวดมีแนวมีนัยยะอะไรบ้าง
ครับ
ที่สามารถที่จะไปส่งต่อให้กับลูกลูกหลานในอนาคตได้
อ่า